อือหือ มันมองผมอยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยวมันยืน มันยืนสองขาเหรอ แล้วคุณยายคนนั้น คุยกับ ซ่อน มันให้ผมซ่อน โอ้ my god โตดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม The Black Lamb หรือแปลไทยว่าลูกแกะสีดำ ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่รถเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน แล้วก็ได้ไปเจอกับหมู่บ้านปริศนาแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนั้นก็ไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา ตัวเอกของเราจะเจอกับเรื่องพิศวงหรือเรื่องน่ากลัวอะไรก็เชิญไปติดตามในเกมกันได้เลยครับ เข้าเกม อย่างแรกเลยก็กดไลค์ให้กันก่อนเลยนะ เป็นค่าผ่านทางให้กับผมก่อน นี่ก็น่าจะเป็นตัวเอกของเราครับ อือหือ วิทยุช่องคนมั่วเลย เอออันนี้ใช้ได้อะ โอ้โห เพลงโคตรดีฟ ฮิปฮอปจัด แล้วเราขับรถมาที่ไหนเนี่ย ไม่มีไฟกลางถนนเลยครับ ไฟริมทาง เอ๊ะนั่นมันอะไร อะไร Slender Man เหรอ นี่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ เอาเฮ้ยลูกแกะ โอ้โห drift ยังโหด
Yürek olsa bunu affetmem.
<laughs> เพลงแม่งก็เข้ากับบรรยากาศเกิน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ล้มอย่าง slow motion ลูกแกะเหรอ บอลสีดำของข้า จงเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าซะ อะไรวะเนี่ยแกะสีดำหรือเขียววะ เออ <laughs> ลูกแกะสีดำ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มืดมากเลย หาตัวเรากำลังฟื้นครับ โอ้โซซี กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ภารกิจของเราคือตามลูกแกะไป อุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวก่อนใจเย็นขอดูข้างหลังรถก่อน อืม รถเรา เละไม่มีสภาพชิ้นดีเลยครับ บุญแค่ไหนละที่เรารอดมาได้เนี่ย เออ เออ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ต้องรีบวิ่งด้วยเหรอ ไอ้แกะน้อย ผมหยุดอ่ะ เอ้ย มีการรอด้วยว่ะ แกะดีครับ แล้วตรงนั้นมัน อะไรเนี่ย ผมควรตามลูกแกะไปก่อนไหม ไอ้แกะไปไหนเอ้ย มันไปไหนแล้ว ไปตรงนู้นแล้วครับ เออ เออเพื่อน ขอมัดลอยได้ก็ ขอจ้อยหน่อย อ้าว ให้เราไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับใจเย็นอย่ามองผมอย่างนั้น ผมไม่ได้ทำให้บรรยากาศที่นี่แย่ลงนะ ผมรถเกิดอุบัติเหตุตรงทางเข้าหน้าหมู่บ้านน่ะ ผมมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ ได้โปรดช่วยผมด้วยเถอะ โอ้ที่รักฉันเสียใจดีนะที่ได้ยินแบบนั้นน่ะบ้านของฉันอยู่ใกล้ๆนี้เอง มาตามฉันมาเลยเดี๋ยวฉันจะเตรียมอาหารแล้วก็ที่อยู่ให้นายนะ ตามคนแก่ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเต้นก่อนเออ เอ้ยวู้ เอ้ย เดี๋ยวอ่ะ ยายเขามีแฟนเหรอ ช่างเลยเอ้ย วู้ เจ้า เออไปเราไปดีกว่าครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ผมขอเต้นด้วยได้ไหมโอ้อุ้ยโอ้ยการหักคออุ้ยอุ้ย ยายเป็นคนไหมครับยาย ไม่ต้องมองหน้าผมตลอดเวลาก็ได้ครับ ผมกลัว โอเคเอา มีอาหารอยู่ในตู้เย็นเธอสามารถเอาไปอุ่นกินได้เลยนะเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งหมอในหมู่บ้านสักหน่อยไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้ว ผมไปด้วยได้ไหมเนี่ย อือล็อกประตูด้วย เขาไปไหนแล้วอ่ะ เดินไปทางนั้นครับ quest ของเราตอนนี้คือเราต้องไปอุ่นอาหารกิน แล้วคนที่นี่ไว้ใจกันเกิน เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ มีมีด ตู้เย็นตรงนั้นก็ยังเต้นกันอยู่ครับ อุ๊ยเมื่อกี้เหมือนผมทะลุกำแพงได้หรือผมคิดเอง มีทีวีโอเค ห้องเนี้ย เปิดยังไม่ได้ เราไปอุ่นอาหารกินก่อนดีกว่าครับ มีอะไรน่ากินบ้างเนี่ย เนื้อแกะงั้นเหรอ โอเคเอามาอุ่นตรงนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ให้เราไปสำรวจบ้านครับ ตรงนี้ผมก็สำรวจไปหมดแล้วนะ เอ้ยเราถือวิสาสะเข้ามาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อ้าวซ่อนได้อ้าว รู้เรื่องเลยนี่ รูปภาพ คุณยายคนนั้นตายตั้งแต่ในปีสองพันยี่สิบหกแล้วเหรอ ได้ยังไงกันน่ะ อ้าว แล้วใครมาส่งเราหรือเป็นแฝดวะคนในหมู่บ้านนี้มีแฝดประมาณสองสามคนเลยไม่ใช่เหรอ อืม โอ้ jump scare holy shit มากเลย แล้วตรงนั้นเขายังเต้นกันอยู่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำครับ อะไรเขียวๆอยู่นอกหน้าต่าง ยังเต้นกันอยู่ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้กินเนื้อแกะเวฟนั่นน่ะ อือหือ มันมองผมอยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยวมันยืน มันยืนสองขาเหรอ แล้วคุณยายคนนั้น คุยกับ ซ่อนมันให้ผมซ่อนโอ้ my god โต อุ้ย เอ้าโดนจับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นฉากตายเลยขอใหม่ มาดิ ใหญ่มามาดิขอเห็นตามเตรียมตาหน่อยดิ อ้าวเว้ย อ๋อตอนตายเป็นอย่างนี้เองครับโอเครู้เรื่อง ไปแล้วซ่อนเว้ย ซ่อนโอเค ไม่ได้กินหรอกเว้ย อ้าวเฮ้ย แมงว้าออกไปเลยเหรอ ได้ยินเสียงแมลงวันครับ เสียงมาจากไหนอะ อ้าวนี่มันเน่าแล้วเหรอ คนตรงนั้นก็หายไปแล้ว เกิดชีตอะไรขึ้นโอ้ยตกใจหมดเลย พวกเราไม่ได้ตั้งใจมารบกวนหรือขโมยอะไรหรอกนะใครวะเนี่ยอ่าให้ตายเหอะนายไม่ใช่จีนนี่หว่าจีนอะไรคือจีน จีนหมูเหรอ โอ้โหพี่ไฟพี่หลีมันลงก่อนก็ได้เสบตาเลยเนี่ยฉันนึกว่าฉันจะได้เจอจริงของจริงแล้วในครั้งนี้ นายไปปิดประตูตอนที่ฉันเดินเข้ามาใกล้ด้วยล่ะ นายว่าอะไรนะนายเห็นจีนของจริงงั้นเหรอถ้าสิ่งที่นายพูดเป็นความจริงแล้วก็ฉันจะรีบออกจากหมู่บ้านนี้โดยเร็วเลยถ้าฉันเป็นนายอะนะอ๋อแล้วก็วิธีรับมือกับจีนนายจะต้องหลับตานับหนึ่งถึงสามอย่างเงียบๆไปละอาดิโกสอาบิโก เฮ้ยเดี๋ยว มึงมึงรีบไปไหนมึงพากูไปด้วย ภารกิจของเราคือหลบหนีจากหมู่บ้านโอ้ หนึ่งสองสาม ไปแล้ว คลิกขวาเพื่อหลับตาอะไรเนี่ย แกะตาย อู้ ผมยังไม่ทันเห็นมันเลยอะ ไป ขับรถออกไปได้ไหมเนี่ย แล้วคนในหมู่บ้านหายไปไหนก็หมดอ่ะ Help I need to help bro อู้ไอ้เหี้ยมึงจะ ทุกห้าวินาทีไม่ได้ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ทางออกทางออก มันไม่มีอะไรบอกใบ้ผมเลยอ่ะ หนึ่งสองสามไปชู่ ทางออก แล้วไอ้เมื่อกี้มันไปไม่รอผมเลยอ่ะ โถ่เอ้ย เอ๊ะอู้ตรงนี้เข้าได้เหรอ แม่งจำสแกร์ทุกกี่วิอ่ะไปไม่ได้ครับ เฮ้ย พี่ก็เกินไป ขอให้ผมได้พักหายใจสักพักหนึ่งหน่อย ไป นะบ้านนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ แล้วผมต้องวิ่งไปไหนอะ ตอนนี้เหมือนเดินจงกรมอยู่เลยอะ อุ้ย โอเคผมกลับมาที่เดิมเยี่ยมเลย แมปมันเป็นวงกลมเนาะ ผมเดินไปตรงนี้ฟังอุ้ยอย่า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  เอ้าผมรีบลืมตาเกินไปเหรอ เยี่ยมเลยครับ ผมว่าเราควรไปทางนี้ครับ ทางที่เรามา หนึ่งสองสาม อ้าวกูต้องวิ่งไหมเนี่ย วิ่งวิ่งกูไม่อยากหันไปมองเว้ย อย่า bro bro ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย โอเค รอดแล้ว ในปีคศสองพันสี่ลูกแกะสีดำที่มีดวงตาสีเขียวซึ่งพบเห็นในหมู่บ้านถือเป็นสัญลักษณ์ของจินและถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายในหมู่ผู้คน ได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเช่นงานแต่งงานที่จัดขึ้นในความมืดตอนกลางคืนผู้คนหายตัวไปพร้อมกับเสียงเรียกให้ไปสวดมนต์อาหารที่เสิร์ฟในงานแต่งงานแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นมูลสัตว์ส่งผลให้ข่าวลือเหล่านี้เชื่อมโยงกับความเป็นจริงอันดำมืดเกมสั้นๆนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวสุดหลอนที่เล่ากันในวัยเด็กของเรา หาก็เป็นเกมที่สร้างมาจากนิทานพื้นบ้านหรือเรื่องเล่าของผู้คนครับโอเคก็จบแล้วนะกับเกม horror อีกหนึ่งเกมอ่ะขอบคุณทุกคนเลยนะที่ดูคลิปกันจนจบนะถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์กด subscribe ให้กันหน่อยนะไม่ขออะไรมากเลยส่วนใครมีตรงไหนอยากบอกอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ